ติ ของชนเหล่าใดไม่เสื่อมแล้ว อมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่เสื่อมแล้ว นะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว กายคตาสติ อันชนเหล่าใดเบื่อแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้ว เบื่อไม่ได้นะ เบื่อการเอาจิตมาตั้งอยู่ที่กายไม่ได้ ทำทำมันก็เบื่อนะบางทีนะ แต่ก็ต้องใคร่ครวญต้อง ต้องรู้ว่าอันเนี้ยเบื่อไม่ได้ ก็ต้องเพียรเพียรเพียรเอามาตั้งเรื่อยๆพระองค์จึงบอกว่าให้ตั้งไว้เนืองๆให้กระทำสม่ำเสมอ ปรารภสม่ำเสมอทำบ่อยๆนะบางทีมันก็หลุดไปบ้างนะ พลาดไปบ้างเราก็ รีบดึงกลับมาดึงกลับมา การตั้งจิตไว้ในกายเนี่ย เดินทำได้ไหม ยืนทำได้ไหม อ่านอนทำได้ไหม นั่งก็ทำได้นะ ทำได้ทุกอิริยาบถ ที่บ้านทำได้ไหม ที่วัดก็ทำได้นะ ที่ป่าเขา จะเดินทางไปไหนก็ทำได้ใช่ไหม และโสดาบันจะเป็นผู้ที่ขยันไม่เกียจคร้านในการกระทำใช่ไหมอ่า นะ เริ่มเห็นความเป็นโสดาบันของตัวเองแล้ว ถ้าขี้เกียจแสดงว่าได้ไปนิดหน่อย นะ ได้แค่เศษเสี้ยวนะ อ่า ดังนั้นเวลาเขาบอกว่าเราห่างเหินจากการปฏิบัติเนี่ยเขาประเมินเราได้ไหม ไม่ได้เลยนะ เห็นนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยนั่งเจริญกายคตาสติเนี่ยจะมีใครรู้บ้างเนี่ยใช่ไหม